ชื่อศิลปพัฒน์ศิริพัฒน์เกษมค่ะ
ครับวันนี้คุณติ๋มมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
หลักสูตรปากกาเพนค่ะ
อ๋อหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนฮะ
ครูก้อยค่ะ
ครูก็ให้สอนเป็นยังไงบ้างครับ
สอนดีค่ะ เข้าใจง่ายแล้วก็อธิบายละเอียดด้วยค่ะ
ครับแล้วคุณติ๋มทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอครับ
จากอินเทอร์เน็ตค่ะ
ฮะแล้วเอ่อได้ search เปรียบเทียบกับสถาบันอื่นไหมครับ
เปรียบเทียบค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนกับสถาบันของเราครับ
ที่เลือกก็คืออ่านรายละเอียดแล้วที่นี่คือความสะอาดค่ะ แล้วก็
ครับ
เวลามาดูสถานที่คือห้องเรียนแยกเป็นห้องๆไปค่ะ ไม่มีการรวมแล้วครูก็สอนแยกเป็นแต่ละแผนกค่ะ
แล้วพอมาเรียนแล้วประทับใจอะไรกับสถาบันเราบ้างฮะ
ประทับใจค่ะ
เป็นไงบ้างฮะ
อันแรกก็คือความสะอาดค่ะ
ฮะ
แล้วก็ครูแต่ละท่านก็แยก แยกแต่ละชนิดสอนอธิบายเข้าใจดีมากค่ะ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้เอ่อพี่ติ๋มฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะฮะ
ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ อยากจะแนะนำเพราะว่าที่นี่สะอาดมากค่ะ แล้วก็ครูแต่ละท่านสอนอธิบายอย่างละเอียดแล้วก็เข้าใจได้ง่ายค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ติ๋มมากนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ